เอ๊ะอยากได้เลนส์เป็นสีสักอันจะเอาอะไรดีนะ อืมคิดไม่ออก เอ๊ะแต่กิฟเกตมีคำตอบค่ะ ไปดูกันเลย
กิจกรรมดีๆที่คุณไม่ควรพลาดเพียงแค่คุณกดติดตามกดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลในทุกเดือนกับ GIFTGREATS นะครับ อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันนะครับ
เลนส์ Photofusion นะคะ เป็นเลนส์จากแบรนด์ Zeiss ของประเทศเยอรมันค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าขึ้นชื่อว่าแบรนด์ Zeiss เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน จุดเด่นของเลนส์ Photofusion นะคะ เหนือกว่าค่ายเลนส์อื่นๆ ก็คือในเรื่องความเร็วในการเปลี่ยนสี ความเร็วในการเปลี่ยนสีจะเร็วกว่าเลนส์เปลี่ยนสีทั่วๆไป และที่สำคัญก็คือเปลี่ยนสีกลับมาในร่มเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก สอง เท่าเช่นกันค่ะ และ Photofusion นะคะ ก็มาด้วยโครงสร้างเลนส์ที่มุมมองกว้าง หรือ Aspheric นี่เอง แต่แอบกระซิบนะคะว่ามีเฉพาะในเลนส์ หนึ่งจุดหก เท่านั้นค่ะ และเลนส์ Photofusion นะคะ มีให้เลือกถึง ห้า สีกันเลยค่ะ มีทั้ง Grey Brown Extra Grey Fionia และ Blue ค่ะ เหตุผลที่ Photofusion นะคะ เปลี่ยนสีเร็วกว่าเลนส์ชนิดอื่นๆ ก็เพราะว่า Zeiss เนี่ยเขาได้ใช้เทคโนโลยีโมเลกุลในการเปลี่ยนสี ซึ่งตัวโมเลกุลเนี่ยขยายออกเมื่อโดน ยู วี ทำให้เกิดสีเข้มขึ้น แล้วก็หดตัวเมื่อไม่โดน ยู วี ทำให้เลนส์กลับมาสีใสกว่าเดิมค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องเลือก Photofusion ของเลนส์ Zeiss ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้เลนส์ดีๆแบบนี้ มาซื้อได้ GIFTGREATS ที่ทุกสาขานะคะ เราจำหน่ายทั้ง Online และหน้าร้านค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม GIFTGREATS Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ